อุ้ยไอ้อ้วน ไอ้อ้วนพุงแตก โอ้ อ้วนพุงแตก สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง A'me Channel นะคะทุกคน วันนี้ A'me ก็มีเกมมา spoil ให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วค่ะ เกมนี้ก็มีชื่อว่า Happy Hamburger นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็เข้ามาดูกับ A'me ได้ว่าจะสนุกหรือว่าจะเป็นยังไง เราต้องติดตามแล้วก็ต้องไปดูด้วยกันนะคะ ดูจนจบ ใครดูไม่จบก็ไม่สนุกนะคะ เกมนี้ต้องดูให้จบ แล้วจะสนุกไปด้วยกัน โอเค เราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะทุกคน โห <laughs> ตัวอะไรอ่ะทุกคนน่ากลัวจังเลย อ๋อ เขากำลังทำพิซซ่า หืม เขาทำพิซซ่าไปส่งใครเหรอ เขาทำพิซซ่าไปส่งใครเหรอ ว้าว น่ากลัวจังเลย เราไปดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไง ว้าว อุ๊ย เร็วๆทุกคน น่ากลัวจังเลย ไอ้อ้วน <laughs> ไอ้อ้วนลงพุงอ่ะทุกคน เขาชอบกินแฮมเบอร์เกอร์ อุ๊ย นั่นคือตัวอะไรอ่ะ นั่นคือตัวอะไรทุกคน ใครรู้บ้าง นั่นคือตัวอะไร นั่นคือตัวอะไรเหรอ อะไร โอ้โห เร็ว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  ทำไมชักช้าจังเลย ทำเร็วๆสิคะ อยู่ไม่ไหวแล้วค่ะ ฉากเนี้ยต้องทำเร็วๆนะคะพี่คะ ไม่งั้นตายได้นะคะ <laughs> โอ้ขอโทษค่ะ เราต้องขอโทษนะคะ พูดไม่มี มารยาทก็ขอโทษเด้อ บอกว่ามีมารยาท อุ๊ย ไอตัวอ้วนทุกคน คืออะไร อู้น่ากลัวจังเลย ว้าว โอ้โห เขาจะสู้ได้ไหมอ่ะ ผีโคตรเยอะเลยอ่ะฉากนี้ เร็ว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  เร็วเร็วค่ะ เร็วเร็ว สู้ๆนะคะฉากนี้อ่ะต้องสู้สู้ สู้ตาย สู้ตาย สู้ไม่ตายก็ไม่รอด ผีเยอะจังเลย ผีเนี่ยน่าจะเป็นผีระเบิดนะคะทุกคน ดูดูกันไปต่อ ดูกันไปต่อว่าจะเป็นยังไง อุ๊ย ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนพุงแตก โอ้ อ้วนพุงแตก ระเบิดเลยทุกคน ไอ้อ้วนพุงแตกค่ะฉากเนี้ย สู้สู้ สู้ตาย สู้ไม่ตายก็ตายเองแหละ อืม โอเค สู้ไม่ตายก็ตายเองแหละ เขากำลังหาอะไร นั่นคืออะไรหรอ พุงไอ้อ้วนน่ะน่าเกลียดนะทุกคน พุงไอ้อ้วนโคตรน่าเกลียดเลย เข้าไปได้ยังไง เขามาทำอะไร เขาน่าจะเปิดร้านเหรอทุกคน หรือว่าอะไร หืม บ้านผีเหรอ โอ้ เขา ร้าน ร้านแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ฉากเนี้ย
We are so appreciate. Have a happy humble day.
เสียง ลูกแม่ เปิดไฟสักทีเถอะ ก็มีคนมาซื้อของอยู่นะ ก็มีคนมาซื้อของเขาอยู่นะ โอ้ย มันคืออีหยังทุกคน มันคืออีหยัง ทำไมมันถึงเป็นสีเขียวแล้วอ่ะ มันเป็นอีหยังวะ ตัวอะไรดำๆแวบไปแวบมานั่น นั่นคือตัวอีหยัง ไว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 สู้ๆค่ะทุกคนสู้ๆฉากเนี้ยสู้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 ไม่สู้ก็คือตายนะคะ ไม่สู้ก็คือตาย ต้องสู้ เร็ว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 หน่อยสิคะ เร็วเร็วโอ๊ยเร็วเร็วค่ะ คุณแม่คะเร็วเร็วหนูไม่ไหวแล้วค่ะ ฉากเนี้ย ต้องเร็วๆนะคะ เร็วเร็วอ๋อโอเค อืม เอาไปให้มัน ไวๆค่ะ อืม กูไล่ใต้ <laughs> กูไล่ตาลายตาอีหลีทุกคน แบบว่าน้องก็บ่ฮู้ภาษา Thai ปานใดหั้นนะเนาะ น้องก็ขอโทษเด้อ ขอโทษ ขออภัย ภาษา Thai น้องก็ฮู้น้อยหนึ่งหั้นนะ น้องก็เลยเว้าบ่คล่อง น้องเว้าได้ภาษา Thai แล้วก็ภาษาลาวเนาะ <laughs> ขอโทษ ขอโทษเด้อ ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ บางคำน้องก็พูดภาษา Thai ไม่ค่อยคล่องค่ะ คนลาวนะคะ ไม่ใช่คนไทยค่ะ โอเคไปดูเกมกันต่อ ไล่ใต้อีหลีค่ะทุกคน แล้วก็แวบไปแวบมาแวบไปแวบมาเนาะ <laughs> มันเป็นอีหยังเนาะ แวบไปแล้วก็แวบมาอยู่ อืม อุ้ยน่ากลัวจังเลยอะไรอ่ะทุกคน ระเบิด มันเป็นอีหยัง ว้าว ขนหนาวลุกเลย ฉากเนี้ย
We are so appreciate. Have a happy humble day.
เสียงลูกแม่เองค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ลูกอีแม่เองเด้อเนี่ยนะ สวัสดีค่ะยายายา <laughs> ประมาณนั้นเนาะ ขอโทษค่ะ ไม่ลิ้นแล้วนะคะ ดูกันต่อ ไม่ลิ้นแล้ว
Survive this dark and dreary night, where shadow hath turned into a sea, and ocean red, in which you now drown.
โอ้ย ตัวอะไรอ่ะทุกคน น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลยค่ะ ตัวอะไรหรอ ว้าว เขากำลังจะไปอะไร น่ากลัวจังเลย อ๋อ หมดแล้วค่ะทุกคน ก็ขอบใจเด้อไผ่ที่เข้ามาเบิ่งน้องสปอยก็ขอบใจหลายๆ ก็ขอบคุณนะคะ ใครที่เข้ามาชม เข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามาดู ใครที่เข้ามาดูก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ของ A'me Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบใจเด้อมื้อนี้ น้องก็ไปเพียงเท่านี้เนาะใครที่มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้น้องเด้อ ขอขอบใจ รับชมคลิปหน้านำกันใหม่เนาะ ม่วนบ่ม่วนกะ คอมเมนต์มาบอกเด้อ ไปแล้ว บาย